สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมตลอดเอฟัชเชอร์นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม c คอฟลูตีแบ็ค o p s ในพาร์ทที่หแล้วนะฮะต่อจากพาร์ทที่5จากแดนฮ่องกงดว่า6ดักรวิ์เป็นผุมครับมันบัญชาการคาเซนโกเอาไปใช้ที่เวียดนาม ภาพประสาทหลอนแจมน่ากลัวมากเมื่อกี้นี้วากูตาเรนน่าบอกผมที่วากูตาเขาบอกอะไรนายเขาบอกให้ฟังฉันเอ้มาสันเอ้เมสันฟังฉันเดลากโกวิชสไวนเนอร์รเชโกพวกมันต้องตายทั้งหมดเขาบอกผมในสิ่งที่พวกมันทำ My father was a musician in Stalingrad. During the German occupation, the sound of his violin filled the air with magnificent music. Corsico Stasov, many of the great nationalist composers. To my countrymen, it was a symbol of hope. To the Germans, it was a symbol of defiance. Even now, his music still haunts me. The Nazis slit his throat while he slept. Collaborating with any Nazi is a betrayal, a betrayal against all of Mother Russia. Dragovich, Krashenko were not troubled by such matters. They look only to advance their own interests and agendas. พายุหิมะแรงมาก Arctic Cycle นะฮะวิ e เตอร์เรยตุลาคม1945ก้าร้อวิ off, <are> <99. S 2> คเตอร์อออออถึงเวลาแล้วใช่ดิมิทรีเ e e, อ้าดิพีเทนโค้เหรอเนี่ยพระเอกจากภาคโวลแอดวาร์นะฮะแต่ใครใครเล่นภาคนั้นมาก่อนดิมิทรีพีเทนโค้พีเทนโค้อาจชื่อยากไหมไม่ใช่ยากเสียงมันออกเสียงแบบทเทรนใช้เสียงจากเรน ลิ้นไม่ใช่ลิ้นลิ้นไม่ใช่ลิ้นนะฮะลิ้นนี่ไ a ครับคราบเชนโกกับดรากวิชฮีโร่ของเบอร์ลินอยู่นี่เองสินะ กปัปตันรเรย์น็อปเด็กขึ้นรถเป็นกักปตันแล้วเนี่ยเราอยู่ที่นี่ด็อกเตอร์ฟรีดริชไตเนอร์นั่เขปยนบทที่เรามาอยู่ที่นี่นี่แปรมัวนะฮะ <laughs> <laughs> แล้วหนาวแทนไากเลยจริงๆหากใครมีข้อมูลหรืออยากแนะนําอะไรผมสามารถเม้นมาได้เลยนะครับใต้คลิปนะฮะว่าจะเป็นให้ข้อมูลในดาตต่างๆหรือว่าจะแนะนําอะไรก็บอ,อกมาได้นะครับผมจะพยายามทําให้นะถ,ถ้าผมทําได้ <ใน S 1> ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ<ใ>นผมบอกเลย ขับเชนโกนมนอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหมทะลุมันเลยนี่อยากดิงอยากยิงมันเลยนะตอนนี้เมื่อก่อนยังเป็นมิสหายกันอยู่นะขับเชนโก้เรนอฟแล้วเอ่อดาโควิชแต่ไม่ใช่เป็นโก้เป็นคนที่ยิ่งตัดฉันเคยเห็นมาอยู่ฉันที่สตาลินการ์ถึงเบอร์ลิน r e g u n t f มาฮะตัดเข้าเกมกันไปกันได้รับทราบตอนนี้เรามีโมสินนะฮะกับ PPSH PPSH เค okay. ใช้โมูสินดีกว่ายิงระยะไกลเพื่อนขวางทางยิงนี่แน่แย่งเหยี่ของเพื่อนนะฮะโอเคเห็นข้างล่างอยู่หนึ 1, 2, 3, ่งสองสามปาไปก่อนโอ้โหตรงนู้นเยอะเค okay. ตายตายน่นแหละเสียงปืนมันเปลี่ยนไว้ให้ เสียงโมซินจากภาคเวิร์ดวาร์มันไม่ใช่อย่างนี้นะฮะตองเค่กตกใจหมดชิบหายหตายมีเสียงเหมือนระเบิดรีบไปดีกว่าตายแต่หัวสาำตายขวาเอ้ยพวกเราโอโห้หเมกม่กใช่ทางขวานะมาจากทางซ้าย <laughs> เนี่ยขวาของจริงเพื่อนวิ่งผ่านไปได้ยังไงฮะโอเคไม่สนนด้วยไม่สนนด้วยตายเชีคยขึ้นกระสุนแบบอืมขึ้นลำใหม่ตายอุ้ยเชี่ยมมือมา เดี๋ยวจะโดนแล้วก่อนวิ่งมาก็ตายสิครับซ้มตายแล้วเอาไม่ตายเหรอเอาไปแดกโอเคใส่กระสุนใหม่เยี่ยมตายตายระยะไกลนะฮะนี่ไงซ้ายหนึ่งตัวเชื่อไม่โดน ายชิบหายาน,านันพาณวันนึกว่าคนแอบอยู่เควินเข้าคอเวอร์ใหม่ฮะใสก่กระสุนใหม่เยี่ยมมาพีพีมาอยกกากาก้ต้องพีพีเอสเฮ็ดแล้วเกบ็บไกลมากไกลมากตายะย้าใกล,ใกล้ไกลยิงไม่เหมาะนะฮะไม่คุมที่จะเสี่ยงกระสุนไปโอ้ผมแม่งวิ่งหลบครับ ตายเอ้ยไม่โดนเชีย่ยเชีย่ยแล้วนี่แน่แนี่โอเคเชี่ยถังน้ำมันอันตรายฮะโอเคระเบิดไปก่อนนั่นแหละเจ็บมาเยอะกับถังน้ำมันฮะอยู่ใกล้แม่งตายระเบิดข้กำลังชิบหายโอเคเคลียร์ไม่เคลียร์แหละตาย คนเราแบงค์ถังพวกลังมันพวกนี้เลยพ่อหายแม่งเนี่ยไปกับพวกเ t e เจอร์ในนออั่นนะฮะเออเฉียโหเยอะเยอะเยอะอื้มอุ้ยเกือบเกือบเกือบนี่ไงเคลียร์เปลี่ยนแบ็คใหม่ย่ำไม่เคลียร์แล้วตรงนี้อุ้ยขวายเยอะเว้ยยิงกาดระเบิดไปแดกของแถมอืมแหลกไปซิ ตายเชีย่ยปลามาปลามาเอาึ้นไปยิงทะลุตัวเป็นไงล่ะมึง <c oughs> โมสินดีกว่าฮะตอนแรกก็จะเปลี่ยนปืนเป็น MP40 แต่ต้องเก็บปืนหนึ่งไปยิงแบบลองเล่นนะฮะระยะไกลโอเคสี่คืออ๋อปลามอปลาสัญญาณให้มอท่ายิงได้ตายไอพีจี้ RPG. โอ้ยมันเป็นเส้น เปลี่ยนเป็น cover ก่อนเป cover ก่อนมันอันตรายมากครับเมื่อกี้นี้อยู่ที่โล่งนะฮะโอเควิ่งเข้าลำบางแป๊บระเบิดปลามาอ้าวไม่เห็นไม่ไม่เห็นกูเหรอโอเคเปล <c oughs> เี่ย uh น <c oughs> ที่ cover เชื่อมาจากข้างหลังโอ้โหเฮ้ยเซฟก่อนค่อยเวรยเลยมา อืมตายโมสินไม่หมดแล้วในวันนี้เปลี่ยนปืนแปบบ๊บโอเคโ้เสียงใสมากยังเหมือนเดิมเลยฟินมากตายขนอเขียนะโอเคอืมระเบิดมอทตอปลาแป๊แบบนั่นและ นั่นแหละสวยลอยตัวลอยไม่ละมึงเทเปลี่ยนที่ตาย้ายไม่น่าเลียร์รเปล่าตกใจหมดชิบหายระเบิดไปแดก stg44 น้อยเสียงยคล้ายเหมือนเดิมเว้ยจะเสียงภาควอร์ดบ้ามันจะเป็นเสียงเหมือนปืนยิงตะปูนะฮะตายเสียงถือว่าดีขึ้นมากชอบข้างหน้าเคลียไหมโอเคเคลียร์เนาะไม่ต้องมามอบตัวไม่ไว้ชีวิตเว้ย MP40 ดีกว่าฮะคลาสสิกนี่มาเราใกล้ถึงตัวสไตเนอร์แล้ว มาเตะเข้าไปเพื่อนนั่นแหละพิเทนโคสุดยอดมากขวาเคลียร์ซ้ายไม่น่าเคลียรนะ์นะมราจะโจมพรกินแล้วเราจะได้กลับบ้านไหมวันนี้มีที่ถามนะฮะว่าเราจะได้กลับบ้านไหมทุกคนอยากกลับบ้านใช่แหละในการมาสงครามไม่ต้องมามอบตัวโว้ยระยะไกลว่ะต้องวิ่งเข้าใ,ใกล้ โอ้โหซาวมาซาวเริ hmm. so, Ö, 是是่มมาซาวรัสเซียอย่างนี้นี่ถึงภาคห้ามากโอ้ยตัวโอเคนั่นแหละเคียร์อื้อหืออื้อหือกวาดนิ่มทิปปันคิวไม่ล่ะมึง โอ้โยโอมปืนไว้ตายปลาแป๊บมอทายยิงให้หน่อยครับยิงยิงโหยเยอะวะ่ะเยอะวะ่ะมอทายสักลูนึงปลาไปเชีย่ยปลาไปแล้วควันมันขึ้นถึงบนนะฮะ เราไม่เห็นควันอีบ้าไม่เห็นควันเอาไปอีกนีย่ยเอ้ยเห็นยังลูกท้ายสุดเออตายทหารุกขึ้นมาสุดยอดเพื่อนเยี่ยมยอดสายเขมโอ้โหบอกว่าสายไม่น่าเคลียเพื่อนกูนตายก่อนแรกเลยโอเคเคลีย ระเบิดมายังไงของใครวะใครปามาบอกมาสิทางนี้ขึ้นมาข้างบนระเบิดปาไปก่อนเมื่อกี้มือลั่นนะฮะไปกดบนเมาส์เลยปลาระเบิดไปเลยชิบหายเมาส์กลางตายเคมอบนี่สามก่อนเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ชัว ดึงแม็กใส่ไม่ย่มเลียบ์ป่าวะดูแป๊บน่าจะเลีย์เนาะเชี่โอ้นสไตน์เนอร์โอเคอเคฟรดดิกสไตเนอร์ยอย่ามาเอาชูใส่หน้าคันไอพวกรัเสเซีย โอ้สไตเน์แม่งแกจัฉันไปให้ d r a g o v i c อย่างนั้นเหรอฉันดูในตาของพวกเยอรมันนั้นจะเห็นปีศาจความรู้สึกนั้นทุกอย่าง Still ฉันฉันยังเชื่อในคำสั่งคือเหมือนอยังไงอ่ะเหมือนเรนน็อฟมันบอกว่าฉันยังเป็นทหารอยู่แต่ก็ยังเชื่อมั่นในคำสั่งเรนน็อฟไปเร็วโอ้โหเนี่ยมันสากเรือน,นี่ว่ะเรือผาครึ่งนะฮะพีเชนโค ฉันไม่ค่อยชอบเลยวาเลยเนาะมันกันแหละโอ้โหคาเชนโคไมงยิงทีละตัวเลยอ่ะเื้อปาบอ้าวชิบหายกระสุนหมดครับดูแป๊บเรนอฟได้กับพวกนายไปทางนั้นนะครับ Uhm, <cima. S 1> คือปาดคอคือคนท้ายสุดแบบเป็นไรที่เราที่โคตรทรมานนโดนโดนปาดคออ่ะโดนยิงอ่ะคือแบบมันจบไงยิงเข้าหัวคือจบแต่ปาดคอคือแบบจะตายช้าๆโอ้ยสยอง โอ้ยภาพสัตว์ภาพสัตว์เดินติดปากเกมชิบหายมาฮะทำเป็นปืนอะไรวะโท,โทเคปอ่ะกับไฟฉายอ่านชื่อปืนถูกปะวะถ้าอ่านไม่ถูกถูดเลย đó. ถ้าอ่านถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโทเคปอ่านถูกปะเนี่ยไม <rell> ่มั่นใจในการอ่านภาษาอังกฤษนะฮะแปลก็ไม่ค่อยจะได้อยู่แล้ว เ okay, ชียนึกว่าเมโทรไอสัตว์ไม่เหมือนเกมเสียง,งขวัญมากเลยและยิ่งบรรยากาศกีก้มึ่ได้ถึงเกมเมโทรนะฮะยบรสสรยากาศ้ากประคักพังโอ้โหมิซายไบกอดเป็นเรื่องของพวกเยอรมันนะฮะเป็นสาระข้างบนของนาซีน,นั่นเอง โอ้โหแม่งล้มมางเงี้ยเสียววะเสียวแม่งระ,ะเบิดโอเคไปสไนเนอร์เข <Ste iner. S 2> ้าไปะวะที่สไนเนอร์หน้าตาแม่งไม่นา่าครับไว้วางใจยอย่างมากมา This นี่แหละเรนอฟเปิดประตูจดไปครับดกควิด <c oughs> เปิดแป๊บนั่นแหละเปิดประตูเข้าไปเหมือนห้องทดลองอะไรสักอย่างไม่ภาพดำ หน้าตาสามคนสามอหังการนะฮะ Dragovich อยากให้เห็นเลยว่าออพลรุภาพของอาวุธตัวหักหลังนะฮะถึงว่าทำไมนเนนอฟังกียตเข้าใ่อยากฆ่าทั้งหมดเลย เป็นการเทลุทัก,ทกหลังโอ้โหมันเข้ามาในห้องขังเออร่อนเข้ามาปิดประตูขังโอ้โหเชี่ยดีมิทีพีเทนโคลเป็นฮีโร่แต่ไม่ได้ข่าวว่าฮีโร่จะไม่ตายโอ้โหเชี่ยมันฆ่าดิเมิทีไม่โคตรทษทรมาร์ล้วดิลมแก๊ส โหติดเชื้อเออโหพระเอกภาคห้ากูตาย<ห>เขาหน้กตาที่เบอร์ลินที่ตายยังงโคตรทรมานอะ่ะโคตรเชีย่ย แน่ course, ich, and นอนดักรีสคราเซนโกและสไตเนอร์ไป้ฉ่นอยู่ในห้องขังพวกเยอรมันบุกมานะฮะตอนนี้เลนนอฟไม่เข้าพักทั้งหลายทางนั้นแหละขากทั้งออกไปต้องคาาห,หมดทุกคนครับรัเสเซียอะไรพวกนี้เป็นทายอดหมดไอเชยเย้ตอนขักหลังนะฮะฆ่าหมดตอนนี้ไม่สนอะไรทางนั้น เฮ้ยไม่โดนนี่แน่โอเคตายโมสินโมสินมาพุสเนเปอร์โมสินนี่หว่าชอบเลยอย่างนี้หวานหมูเลยฮะอืมทะลุสองเชีรยไม่โดนอืมตายตายตายสวยมาก ชอบมากเลยสเนปเปอร์อย่างเงี้ยเจ็บสิมึงตายโอเคฮะไปต่อโอ้ยมามา,มาอีกว่ะเพียบเลยโดนตายระเบิดโอเคติดระเบิดฮะติดระเบิด ติดซีโฟนั่นแหละไดนามัยยิง,เ,งเ,เวลาสามนาทีเชี้อระเบิดโอ้ยแดมมาฟักเนื้อโอ้ยสายมนาทีได้อยู่่ะพังนั่นแหละไปเพื่อนไปปินขึ้นโอเค นี่แน่เต็มหัวเปลี่ยนปืนหน่อยดิไอเช่ยโอ้โหเมื่อก,กดอนเหนือตอนนี้เฟสปืนนั่งดีดว่ะไปต่อเร็วสองนาทีครึ่งครับตายหุ่มระเบิดเคบิ้มาต่อฮะตาย ยิงให้หมดตอนนี้ตายซะโอ้โหระเบิดโอ้ยมันยิงมาทางข้างเชี่ยโอเคตอนนี้อยู่กับเพื่อนเราสองคนนะครับระเบิดโอเควิ่งมาต่อระเบิดแทงไปลูกหนึ่งเอาไปนี่เห็น เควินขึ้นบนนะฮะอีกหนึ่งนาทีเคเฮ้ยไอสัตว์โอ้โหตกใจหมดดีนะแม่งโดดเชื่าเชือกพอดีโอ้ยมาโดดลงครับไปเลยเนาะไปวิ่งแป๊บโอ้โหระเบิดชุดใหญ่ฉันได้ทำลายโนวาซิกไปกับเรือลำนั้น

We are from the time. My friend. Can you trust your leaders to destroy it? For do you think they will use it? The flag may be different, but the methods are the same. They will use you as they used me. You must decide, decide what you think is worth fighting for. Dragovich, Dragovich, kapshenko, Steiner. พวกมันต้องตาย